เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพร ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางโคกหรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้คุยนั้นไม่เคยหลอก ไม่
สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าผมนครตะลอนทัวร์นะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังสร้างถนนครับก็เลยสิเป็น แลนใหญ่จังหน่อยครับช่วงนี้เป็นช่วงขยายถนนครับอันนี้เป็นนาโรงพยาบาลอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับกำลังก่อสร้างถนนครับเอาเจ้าหน้าที่พนักงานกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นะครับอำเภอโพนทองก็มีความเจริญเลยครับอันนี้เป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับเป็นห้างใหญ่เลยนะครับ เมื่อนี้นะครับผม อ่ามาอำเภอโพนทองนะครับเสร็จธุระจากอำเภอโพนทองแล้ว กสิพาพี่น้องนะครับอืมเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้ เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วผมก็สิไปตามถนนนี่ครับ ไฟแดง ถนนไฟแดง ไฟแดงนี่นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปพุ่นแหละครับอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าตรงไปสิไปอำเภอร่องคำนะครับอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเขาอำเภอกำมะลาไสยแล้วก็สิไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือตรงมาเลยก็พูดแหละครับไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับนี่ที่ที่เลี้ยวซ้ายเป็นเรียกว่าถนน สองศูนย์สี่สี่นะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับไปถึงอำเภอ อ่าพูดเลยครับอำเภอกุชินารายแต่ว่าผมที่ตรงไปนะครับตามไฟเขียว นะครับผมที่ตรงไปนี่คือเป็นถนนสอง อ่าถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ อ่าอ่าซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ อ่าสิมาจากพูดแหละครับ อ่าสี่แยกไฟแดงอำเภอย่างตลาดนะครับที่มาจากขอนแก่น แล้วก็แล่นมาเรื่อยๆนะครับ ผ่าน อำเภอร่องคำนะครับแล้วก็ มาถึงอำเภอโพนทองนะครับโอ้แหละครับไปถึงอำเภอเลิงนกทานะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เอาวันนี้สิพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้ผมออกจากอำเภอโพนทองนะครับ นะครับจากอำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นะครับ เพื่อสิไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอารีวิวพี่น้องเมือง อันนี้นะครับออกมาจากอำเภอโพนทองนะครับโอ้ก็มีความเจริญเลยครับเด้อสองข้างทางผมก็บ่ได้มาโดนแล้วครับ อันนี้เป็นห้าง โกบอนเฮานะครับเอาขายอุปกรณ์บ้านนะครับกำลังก่อสร้างนะครับบ่ได้เสร็จอยู่ นะครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับนี่เด้อเอาเป็น อ่า ห้างนะครับที่เกี่ยวกับ บ้านๆนะครับเครื่อง ตกแต่งบ้านสร้างบ้านนะครับโกบอนเฮาก็มีแล้วนะครับมาสร้างอยู่อำเภอโพนทองก็ถือว่าเศรษฐกิจดีแหละครับ เอาเป็นเศรษฐกิจดีครับมีห้างใหญ่ๆมาตั้ง ก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีนะครับ เอาโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ถนนเส้นนี้เป็นถนนสองเลนนะครับเด้อเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนี่เป็นถนนสองเลนนะครับอาจจะมีบางช่วง นะครับที่ขยายเป็นสี่เลนก็ที่ใกล้ๆตัวอำเภอนะครับ เอาไปอำเภอร่องคำประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับประมาณยี่สิบสามกิโลนะครับเด้อจากอำเภอโพนทอง นะครับ เส้นนี้รถสิหลายอยู่ครับผมเคยแล่นอยู่แต่ว่ารถหลายนะครับเส้นนี้ครับ เพราะว่า เป็นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นทางหลักสัญจรระหว่างอำเภอ นะครับ เอารถหลายก็ต้องระวังครับ ผมกำลังออกจากอำเภอโพนทองมาครับอืม เอาผมก็สิแล่นบ่เร็วปานใดครับประมาณจักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับเดินทางไปไสกะมักสิถ่ายนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับโดยเฉพาะการเดินทางผมมักถ่ายถนนนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ นะครับว่าถนนพัฒนาไปส่ำใดแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ ถ่าย มีวิวดีๆนะครับสองข้างทางบางทีผมก็สิลงนะครับหรืออาจจะมีร้านค้าอย่างนี้ผมก็ได้ลงถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาช่องนครตะลอนทัวร์นะครับเป็นช่องที่หลากหลายนะครับ นะครับท่องเที่ยวสถานที่วิถีเกษตรชุมชนประเพณีวัฒนธรรม นะครับผมถ่ายพี่น้องเบิ่งหมดนะครับ เอามื้อนี้รีวิวถนนนะครับนี่นะครับเป็นป้ายผู้แทนเด้อครับเอาจัก พรรคใดได้ติดถนนก็ที่เข้ามาเลยครับเด้อเอา บ่ได้ลำเอียงเลยครับสิมีอยู่ถนนนี่ก็สิติดไปนำนะครับก็ใกล้สิเลือกตั้งครับเอานี่วันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมนี่ครับอาทิตย์ที่ฮอดนี่แหละมื้อนี้วันที่สิบนะครับอีกสี่มื้ออีกสามมื้อครับสี่มื้อก็ฮอดวันเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับเด้อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เลือกตั้งผู้แทนราษฎรนะครับเข้าไปในสภานะครับเพื่อไป พัฒนานะครับประเทศไทยเฮาให้เจริญนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับเรื่องของพี่น้องชาวไทยนะครับเป็นวันเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎรครับสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาได้ครับเอาช่วงนี้สิเป็นช่วงที่ขยายถนนนะครับ นะครับสิมีบังเกอร์นะครับหรือหรือบังเกอร์นะครับเรียกว่าบังเกอร์ เป็นแผ่นปูนหนาๆนะครับที่กั้นไว้นะครับ นะครับเพราะว่าถนนกว้างๆนะครับบางที่บางเทื่อนี่นะครับ ถ้าบ่กั้น บางเทื่อก็สิแล่นไปทั่วทีบเลยครับรถก็ได้จะกั้นไว้ก็สิแล่นสองเลนนะครับ อ่านี่เป็น เขาเรียกว่า barrier นะครับ barrier นะครับเพิ่นเป็นแท่งปูนบักใหญ่เลยนี่ครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดหม่องกลับรถไว้นำนะครับ อ่า กำลังก่อสร้างครับบ่ทันได้แล้วอยู่ดอกนะครับเพิ่นกำลัง ก่อสร้างอันนี้เป็นหม่องกลับรถก็ถือว่ากว้างขึ้นนะครับถนน นะครับช่วงนี้ก็แสดงว่ารองรับความเจริญแหละครับช่วงที่ออกมาจากอำเภอโพนทอง นะครับส่วนมากช่วงที่ออกจากตัวอำเภอนะครับหรือหม่องหมู่บ้านใหญ่ๆ นะครับเพิ่นก็เฮ็ด ขยายเป็นสี่เลนแล้วก็มี barrier กั้นนะครับ มีแผงกั้นไว้เพื่อรองรับความเจริญของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับให้ ให้พี่น้องนำนะครับ เพราะว่าช่วงหมู่บ้านช่วงอำเภอมันสิมีรถหลายแล้วก็คนหลายนะครับเพราะฉะนั้นจะมี เกาะกลางหรือ barrier นะครับก็สิป้องกันอุบัติเหตุได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ถนนนี่นะครับหน่วยงานรับผิดชอบก็มีหลายนะครับเด้อเอาผมสิเริ่มตั้งแต่ ทางหลวงชนบทนะครับกรมทางหลวงชนบท นะครับ หรือเดิมเพิ่นที่เรียกว่ารพชนะครับรพชเร่งรัดพัฒนาชนบท นะครับอันนี้เป็นโรงไฟฟ้านะครับเด้อเป็นโรงไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ เอานี่ออกมาจากโพนทองบัวหลายครับ เอาทางหลวงชนบท นะครับ เดิมก็เรียกว่าทางรพช สมัยทางรพชก็สิเป็นทางหินแดงนะครับพี่น้องเห็นระหว่างหมู่บ้านนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับอาจสิเป็นอยู่ในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านหรือระหว่างอำเภอนะครับ หน่วยงานรับผิดชอบก็สิเป็น แต่เดิมก็คือรพชระดับจังหวัดนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นยกนะครับยกเป็นกรมทางหลวงชนบทแล้วนะครับรพชนั่นแหละครับ ก็ที่ยกเป็นกรมทางหลวงชนบท นะครับถนนที่รพชหรือกรมทางหลวงชนบทรับผิดชอบก็สิเป็นระหว่างอำเภอระหว่างหมู่บ้านนะครับ นะครับ ของแต่ละจังหวัดนั่นนะครับสิรับผิดชอบนะครับเช่นทางหลวง ชนบทของจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเพิ่นก็สิเขียนเป็นป้ายนะครับติดตามถนนว่า ทางหลวงชนบท นะครับแล้วก็สิเป็นตัวย่อของจังหวัดนะครับเช่นกาฬสินธุ์ตัวย่อก็สิว่ากสจุดนะครับ เพิ่นก็สิเขียนว่า ทางหลวงชนบทกสจุดแล้วก็สิใส่หมายเลขเข้าไปครับเช่น ทางหลวงชนบทกสจุดหมายเลขสี่ศูนย์สองหนึ่งอย่างนี้ครับนี่เป็นทางหลวงชนบทนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ลาดยางเมื่อไหร่ครับแต่ว่าแต่เพิ่นเปลี่ยนเป็นกรมทางหลวงชนบทนี่ก็ลาดยางให้พี่น้องหมดนะถือว่าสร้างความเจริญนะครับ แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือเรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับนี่ที่ผมแลนอยู่นี่แหละครับอืม เป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน ก็สิมีหมายเลขคือกันนะครับ แต่ว่าป้ายเพิ่นนี่เพิ่นสิติดแบบว่าเป็นป้ายขาวๆแล้วสิมีตาคุดนะครับตาคุดแล้วก็สิเป็น หมายเลขของถนนนะครับอันนี้เป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับที่เชื่อมระหว่างจังหวัด หรืออำเภอนะครับผ่านอำเภอผ่านจังหวัด นะครับอันนี้เป็นผู้รับผิดชอบคือ กรมทางหลวงแผ่นดินนะครับเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับก็ดีเมื่อแล้วครับถนนของกรมทางหลวงแผ่นดินรับผิดชอบนะครับขยายเป็นสี่เลนก็มีนะครับ นะครับอีกอันนึงก็คือ อ่า ทางหลวงพิเศษนะครับทางหลวงพิเศษนี่ก็สิเป็นทางยกระดับทาง ส่วนมากก็สิอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับเช่นกรุงเทพมหานครนะครับหรือจังหวัดใหญ่ๆนะครับ ที่มีการ สร้างทาง ยกระดับเขาเรียกว่าทางหลวงพิเศษนะครับหรือ บ่ยกระดับแต่ว่าถือว่าเป็นทางพิเศษนะครับเช่นทางไป จากกรุงเทพไปทาง ระยองนะครับทาง จันทบุรีนะครับ ฮอดระยองนะครับก็สิมี เรียกว่าถนน ทางหลวงพิเศษที่กันครับเป็นถนน ใหญ่ที่กันนะครับ นะครับอันนั้นก็สิเป็นกรมทางหลวงพิเศษนะครับรับผิดชอบนะครับ อันนี้พาพี่น้องเบิ่งทางหลวงแผ่นดินนะครับในเด้อเป็นทางหลวงแผ่นดิน นะครับหมายเลขสอง หนึ่งหนึ่งสองนะครับ จะเริ่มจากสี่แยกไฟแดงอำเภอย่างตลาดนะครับที่มาจากขอนแก่นแล้วก็ตรงมาอำเภอ โพนทองโพนแหละครับขึ้นไปอำเภอเลิงนกทานะครับ ก็ถือว่าหลายกิโลเมตรอยู่คือกันนะครับ เรียกว่า ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เดี๋ยวนี้ยังเป็นสองเลนครับช่วงนี้ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับแต่ว่าการถนนก็ดีครับบ่มีหลุมมีบ่อ เอาแล่นสบายแล้วก็รถหลายอยู่ด้วยครับเด้อเพราะว่าเส้นทางนี้นะครับ พี่น้องอาศัยอยู่เส้นทางนี้กันหลายนะครับ เดี๋ยวนี้สิเป็นต้นฤดูฝนครับมื้อคืนกับฝนตกแห้งขนาดนะครับลมมาเลยถือเท่านะครับ เอาบางสถานที่ก็ ตกหลาย ตกหลายตกแห้งนะครับ เอานี่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับนะผมแวะจักหน่อยกันนะครับผมจะแวะปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อสิ หากินข้าวนะครับจังที่เดินทางต่อเอาสิมีบ่ครับ อืมเดี๋ยวเป็นร้านแก๊สครับเป็นร้านแก๊สเอาผมบ่เข้าครับร้านแก๊ส ผมนึกว่าเป็นร้านน้ำมันนะครับบ่แม่นเป็นร้านแก๊สนะครับ ร้านแก๊ส นะครับ อ่าอันนี้ยังเป็นเขตอำเภอโพนทองอยู่นะครับเด้ออำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นตำบลอุ้มเหมาครับ ตำบลอุ้มเหมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาก็สองข้างทางก็อย่าเลื่อนหรอกครับเออถนนไปไสก็จะเลื่อนไปหันนะครับ น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี ทุกแนวสิไปน้ำถนนครับถ้ามีถนนไปในน้ำประปาก็ไปตามถนนนะครับ สายไฟฟ้าก็จะไปตามถนน นะครับ เพราะฉะนั้นนะ น้ำไหลไฟสว่างก็ต้องมีถนนดีนะครับ ไปให้ไปหน้า ก็สิมี ไฟไปน้ำครับถ้ามีถนนเนี่ย แต่ว่าซุมื้อนี่ก็ถือว่า ฮอดหมดแล้วครับถนนน้ำไห้น้ำหน้าก็มีไฟฟ้าใส่เพราะว่า ซุมื้อนี่ถนนมันฮอดแล้วครับทางบ้านผมก็ฮอดตีนเขาก็มีครับ เป็นถนนไปถึงภูเขาก็มีนะครับ อาจจะบ่เป็นลาดยางนะครับเป็นลาดซีเมนต์ไปนะครับอบต.เพิ่นเฮ็ดให้ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะครับบางแห่งก็เป็นเทศบาลแล้วนะครับก็จะเฮ็ดให้พี่น้อง เป็นถนนไปให้ไปหน้านะครับ ก็ ถือว่าสร้างความเจริญนะครับ เอาบ้านสวยนะครับ ออกไปให้ไปหน้านี่ก็ถนนดี คนก็ไปอยู่ให้อยู่หน้าแหละครับซุมื้อนี้ เอาหนทางดีคนก็ไปน้ำหนทางนะครับซุมื้อนี้ อยู่ในบ้านแออัดก็ไปอยู่ให้อยู่ทงให้ทงหน้านะครับเพราะว่า มีถนนไปนะครับก็สิมีไฟฟ้าไปนะครับก็ถือว่า สะดวกสบายนะครับ แต่สมัยกระจายอำนาจมาเป็นอบต.นะครับหรือบางแห่งก็เป็นเทศบาลตำบลไปแล้วนี่ ถือว่าสร้างความเจริญนะครับให้ท้องถิ่นเร็วนะครับพัฒนาเร็ว นะครับแต่ก่อนนี่ บ่มีอบต.บ่ทันกระจายอำนาจนี่บ่ได้แล้วครับถนนไปให้ไปหน้านี่ยากครับสิได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ กระจายอำนาจลงมาท้องถิ่นนะครับระดับอบต.ระดับเทศบาลตำบลนี่ก็ถือว่าถนนนี่ ฮอดตีนเขาตีนภูมีหมดแหละครับเด้อลาดซีเมนต์ลาดหยังไปก็ถือว่าสร้างความเจริญให้ พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในท้องถิ่น นะครับได้ใช้ถนนกันนะครับ นะครับซุมื้อนี้ตามประสบการณ์ก็เห็นหลายเลยครับ ถนนที่หมู่บ้านนะครับบ่เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นบ้านที่ออกไปสร้างอยู่ไร่อยู่นา นะครับหลายครับเดี๋ยวนี้หลาย นะครับไปสร้างบ้านไป มีไฟฟ้า อยู่ไร่อยู่นานี่สะดวกสบายครับอากาศดี นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงนกเสียงจักจั่นฮ้อง ตอนเย็นๆตอนตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้อากาศดีครับสะดวกสบายผู้คนก็สิออกไปอยู่จังซั่นแหละครับเดี๋ยวนี้ ตามหมู่บ้านตามต่างๆที่เห็นหลายนะครับ อันนี้ก็ก่อสร้างอีกแล้วนะครับนี่เด้อ แสดงว่าสิใกล้หม่องความเจริญนะขยายเส้นทางครับนี่ ขยายเป็นสี่เลนนะครับ บางเทื่ออยู่ในบ้านนะครับก็สิ อาจแออัดนะครับในชุมชนในหมู่บ้านเฮือนติดกันใกล้กันบางเทื่อก็สิ แออัด นะครับจมให้กันให้ให้กันบางเทื่อก็ได้ยินนะครับ เฮ็ดแนวกินโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กเว้าหยังได้ยินกันหมดนะครับบางเทื่อก็สิอาจ อืม บ่เป็นตาอยู่ <laughs> บัดออกไปอยู่ไร่อยู่นามันส่วงนะครับบ่มีเสียงหยังฟังเสียงนกเสียงกาไปนะครับ บางเทื่อบ้านติดกันนะครับเห็นในข่าวในหยังนะครับเฮ็ดอาหารเคาะ กระทะเคาะหยังโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กนี่ก็บางเทื่อก็ฮ้ายกันอยู่เด้ครับมันใกล้บ้านติดกันนะครับ ซุมื้อนี้ก็เอา มีความเจริญแล้วนะครับ มีความเจริญแล้วออกไปอยู่ไร่อยู่นานะครับสบายดีนะครับ บ่มีควันไฟนะครับบางเทื่อหนึ่งเขาเป่าไฟ เผานั่นเผานี่อยู่ในบ้านมัน ควันมากัน โอ้ ก็สร้างความ อืม บ่เป็นตาอยู่นะครับเอาออกไปอยู่ไร่อยู่นานะครับ หลายครับซุมื้อนี้เห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆนะครับไปสร้างอยู่ตีนเขาก็มีครับซุมื้อนี้เพราะว่า ถนนดีนะครับ ถนนดี หนทางดีน้ำไหลไฟสว่างไปอยู่ครับคนเฮาซุมื้อนี้ เอาผมกับพาพี่น้องเบิ้งถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับเด้อจากอำเภอโพนทอง นะครับไปอำเภอกำมะลาไสยนะครับ ผมยังที่เลี้ยวเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมไปธุระที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามองนี่ขยายนะครับขยายเส้นทางออกเป็นซีเลน มีเกาะกลางแสดงว่า ตรงบริเวณนี้สมมติเป็นแยกก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับหมู่บ้านที่เจริญ เอา เอาผมว่าพี่น้องนี่นะครับเอาสิซื้อว่าที่เป็นหม่องเจริญนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้จำได้แล้วครับหม่องนี่เป็น สี่แยกไฟแดงนะครับเด้อเอาจำได้แล้ว ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวขวาที่เขาอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าถ้าเลี้ยวซ้ายก็ที่ไป บ้าน เชียงใหม่นะครับไปตำบล เชียงใหม่อำเภอโพไซคือกันออกไปพูดแล้วครับอำเภอเชียงขันอ่าเชียงขวัญนะครับ แล้วก็เข้าจังหวัดร้อยเอ็ด เอาถือว่าขยายถนนนี่มีไฟแดงนะครับ สมัยก่อนบ่มีนะครับเอาผมมาเมื่อนี้มีแล้วไฟแดงนะครับ เอาไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับสิไปอำเภอเชียงขวัญนะครับเด้อไปอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด อืม ถ้าเลี้ยวขวาสิไปอำเภอโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าตรงไปก็สิไปพูดแล้วครับอำเภอร่องคำนะครับอำเภอกำมะลาไสยแล้วก็ ไปจังหวัดขอนแก่นก็ได้ครับมหาสารคามก็ได้ไปได้หลายทางครับซุมื้อนี้เอาไฟเขียวแล้วนะครับ เอาช่วงรถออกตัวกระซ่าจักหน่อยนะครับเด้อเอา เป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอ้ถือว่าจะเลื่อนเลยครับมีไฟแดงมองนี่ เอาถนนจะเลื่อนนะครับเอากรม ทางหลวงแผ่นดินเพิ่นก็พัฒนานะครับมองได้เป็นจุดตัดจุด แยกนะครับเพิ่นก็ เฮ็ดให้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องในการเดินทางนะครับมีไฟแดงมีเกาะกลาง ก็ถือว่าความปลอดภัยสูงขึ้นครับ ช่วงนี้ยังเป็นเขตจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นเขตอำเภอโพไซนะครับเด้ออำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดก็ติดต่อกับ อำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเดี๋ยวไปอีกน้อยก็จะเป็นเขตอำเภอร่องคำแหละครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เอาถนนดีครับน้ำไหลไฟสว่างหนทางดี นะครับ ร่องคำหกกิโลนะครับ เอาคือซีเมนต์เขตอำเภอร่องคำเหรอครับบ้านนี้ นะครับ เข้าเขตอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับก็ยังพาพี่น้อง อ่ารีวิวถนนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ผมมาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อสิไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาตามถนนเส้นนี้แหละนะครับ สองหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางหลวงชนบทนะครับเด้อเข้าไปหมู่บ้าน เอาเข้าเขตอำเภอร่องคำแล้วล่ะครับบ้านนี้ เป็นอำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่าจิโร่เนี่ยอำเภอร่องคำใกล้จะฮอดแล้วครับ เอาเป็นเขตต่อเขตได้ครับเด้อเขตต่อเขต อ่า เมื่อกี้ยังเป็นป้ายยังครับอ่านบ่ได้ เพราะว่าป้ายสีเขียวตรงซื้อสีดำแทบมองบ่เห็น <laughs> นะครับ เอาไปฮอดอำเภอร่องคำนะครับผมก็สิอาจจะจบคลิปแรกไว้นะครับผมสิแวะกินข้าวจักหน่อยในปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเช้า ตอนเช้าครับยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ นะครับหลังจากกินข้าวอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับของอำเภอ ร่องคำแล้วก็จังสิพาพี่น้องรีวิวเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปนะครับ ถนนดีครับนะกรมทางหลวงเพิ่นก็พัฒนาดีบ่มีหลุมมีบ่อครับถึงแม้สิเป็นสองเลน นะครับแต่ว่าแล่นสะดวกนะครับพี่น้องมาธุระทางพี่กับถนนเส้นนี้ก็ได้นะครับเด้อสองหนึ่งหนึ่งหก นะครับจากสี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดโอ้แหละครับไปสิ้นสุดอยู่ที่ อำเภอเลิงนกทานะครับ อำเภอเลิงนกทา จังหวัด ยโสธรนะครับ ซุมื้อนี้มันถนนหนทางดีครับไปหลายหลายทางนะครับติดต่อกันได้ง่าย นะครับ เอาพี่น้องที่เดินทางมาวันนี้ครับเบิ่งคลิปของผมก็ได้ครับรีวิวถนนนะครับ บางทีก็จะเป็นทางลัดสะดวกสบายขึ้นนะครับไกลเร็ว เขตอำเภอร่องคำเหรอครับอำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอ หนึ่งนะครับแต่ก่อนขึ้นอยู่กับอำเภอกำมะลาไสยนะครับ เพิ่นก็แยกมาหลายปีแล้วครับเป็นอำเภอร่องคำ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็จะเลื่อนแล้วครับจะเลื่อนพัฒนาเร็ว แยกอำเภอออกมานี่เป็นโตของตัวเองนะครับ การพัฒนาเร็วเลยครับการแยก แยกอำเภอแยกจังหวัดนี่ นะครับถือว่าพัฒนาเร็วนะครับ ในหมู่บ้านนี่กันครับซุมื้อนี่หมู่บ้านใหญ่ๆนะครับก็สิแยกออกเป็นหลายหมู่บ้านนะครับ นะครับบางหมู่บ้านก็เป็นสี่ห้าหมู่บ้านหกหมู่บ้าน นะครับ สิบห้าหลังคาเรือนได้ผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งก็ปกครองง่ายครับ นะครับสิบห้าครัวเรือนต่อผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งก็ปกครองกันง่ายนะเว้ากัน ง่ายขึ้นบ่หลายนะครับสมัยแต่เก่านี่ แปดร้อยหลังคาเรือนพันหลังคาเรือนกับผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวสิครับผู้บางเที่ยก็ ปกครองกันลำบากครับมันใหญ่ เอาซุมื้อนี่ก็ แบ่งเป็นจักสิบห้าหลังคาเรือนนะครับประมาณนี้นะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งกับปกครองง่ายเว้ากันง่ายครับ ระดับอำเภอกันครับอืมอำเภอใหญ่เนี่ยก็แยกออกมาเป็นอีกอำเภอหนึ่งกับปกครองง่ายเจริญเร็วนะครับ จังหวัดใหญ่ๆนะครับก็แยกอำเภอมาเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งกับปกครองง่ายเจริญเร็วนะครับสร้างความเจริญเร็ว นะครับ นี่คืออำเภอร่องคำแหละครับนี่เด้อข้าม อ่าเขามาอำเภอร่องคำนะครับก็สิเป็นถนนสี่เลนแหละครับ อ่าในตัวอำเภอก็สิขยายนะครับขยายเป็นถนนสี่เลนแหละครับกว้างเลยนะครับ แต่ว่าสิมีเส้นด้านล่างนะครับป้องกันนะครับบ่ให้แล่นข้ามเลนนะครับ ผมแล่นมาเร็วเลยครับประมาณแปดสิบกิโลเมตรรถที่เพิ่นแล่นเร็วเพิ่นก็สิ ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฟแดงนะครับไฟแดงตัวนี้คือไฟแดงอยู่กลางตัวอำเภอร่องคำนะครับ อันนี้คืออำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่านี่ครับตัวเมืองตัวหยังเด้อนี่เอาถือว่ามีความเจริญเร็วแล้วครับ อ่าเป็นอำเภอที่แยกมาจากอำเภอกำมะลาไสยนะครับ นี่ครับไฟแดงนะครับมีไฟแดงโอ้ร้านขายมอเตอร์ไซค์เศรษฐกิจดีครับอำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าไฟแดงยังน้อยครับกสิบนานครับบ่เกินสองนาทีบ่เกินนาทีหนึ่งครับไฟแดง นะครับ เอาบึงนะครับเนี่ยเอาไฟเขียวแล้วครับบานนี้ เอาไฟเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเห็นปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ากินข้าวนะครับหากินข้าวในปั๊มน้ำมัน แล้วจากสีรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเพื่อลองเข้ามีความเจริญนะครับเนี่ยเด้อ อ๋อยังบ่ฮอดตัวนี้ เอารถเพิ่นสีเดียวก่อน ผมนึกว่าป้ายปั๊มน้ำมันบ่แม่นครับพูนป้ายปั๊มน้ำมัน เอานี่ตัวอำเภอร่องคำนะครับ เป็นซีเลนก็จะมีเกาะกลางถนน นะครับ เพื่อ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเขาเบิ่งสักก่อนนะครับ หากินเขาครับ หากินเขา เอาปั๊มน้ำมันปตทอยู่ร่องคำนะครับ เอาผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ นครตะลอนทัวร์นะครับ ผู้ที่เขาว่าไม่ก็จะได้ลงครับเด้อกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิ่งบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ